ไปแต่งงานกันนะ ก็ขอบคุณที่รอ จนมาถึงวันนี้
There is a rainbow up over your house while you've been sulking, lying on the couch. If only you could see now. All this time working it out.
รู้แต่ปี8 ปีเนาะ 8 ปี 8 ปี
What do you need to get free inside? And everything's changing all the time.
รักฝนนะครับ
ได้เลิกแล้วนะครับ ก็ ขอลูกสาวของคุณแม่นะครับ เป็นเรื่องงามยามดีแล้วนะครับ คุณแม่ต้องเต็มใจให้นะครับ ยกให้นะครับ
There is a star.
ผมจะเล่นตัวก็ไม่ได้แล้ว ก็เรื่องงามยามดีนะครับ ทางฝ่ายชายก็เต็มใจมาสู่ขอให้เกียรติทางฝ่ายหญิงนะครับ แล้วก็คนทั้งสองนี่ก็ได้ ดูใจกันมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ผมเองก็เสียค่าตั๋วเครื่องบินกับ คู่นี้ไปเยอะแล้ว ก็เป็นอันว่าตกลงครับ
ยินดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองครอบครัวด้วย
Look alive, 'cause while I was waiting for you, paradise is on the other side of what we don't know.
เสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็มีความรักกันมายาวนานป๊อกเองก็เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากิน ผมมั่นใจว่าน้องป๊อกจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีได้และดูแลน้องฝนได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้การันตีแทนน้องป๊อกนะครับ
Look alive, 'cause while I was waiting for you, paradise is on the other side of what we don't know.
ฝากเป็นข้อคิด คนเราอยู่ร่วมกันเนี่ยก็ต้องมีความรัก มีความรอ มีความพอนะครับ แล้วก็มีความอภัยเกรงใจแล้วก็ให้เกียรติ ก็ขอให้น้องมีความสุข มีความรักที่สมความปรารถนา มีความราบรื่น ร่ำรวย แล้วก็ ขอให้ชีวิต มีความรักที่เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ สร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นนะ แล้วก็ ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ
We'll make a home out on the road where walls can't confine us. We'll make our own way. We'll leave all our troubles yesterday. Look alive, 'cause while I was waiting for you, paradise is on the other side of
ก็ขอบคุณที่ อยู่ข้างๆมาตลอดนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้าใจ ในความเป็นตัวฝนแล้วก็ ดูแล อยู่ข้างๆกันมา ถึงจะแบบไม่ค่อยได้พูดแต่แบบก็รับรู้ได้ก็ รักพี่เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณเขาที่ รอมาจนถึง8 ปี ก็รักเขาครับ